ความรู้เกษตรชาวสวน ข้อคิดก่อนใช้สิ่งนี้ ติดตามชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกนะครับคลิปนี้เกษตรชาวสวนนำความรู้ดีๆเกี่ยวกับสวนเกษตรมาฝากเพื่อนๆครับ หลังจากละทิ้งความศรีวิไลนะครับมาอยู่แบบพอเพียงกับบ้านสวน วันนี้ให้ข้อคิดดีๆกับสองสิ่งนี้นะครับ ยาสีฟันนะครับยาสีฟันนั้นหลักๆนี้ประกอบไปด้วยแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ และก็มีสารประกอบอื่นๆอีกมากมายนะครับบรรจุอยู่ในหลอดนี้ อีกสิ่งหนึ่งก็คือผงชูรสนะครับหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ หลักๆก็ผลิตมาจากการตกผลึกของการหมักมันสำปะหลังนะครับ สองสิ่งนี้ส่วนประกอบมิใช่แร่ธาตุใดๆที่ใช้ทำปุ๋ยนะครับปุ๋ยหลักของพืชก็คือ เอ็น พี เค ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมนะครับ ยาสีฟันกับผงชูรสนั้นไม่สามารถนำมาเป็นปุ๋ยได้นะครับ อีกประการหนึ่งสองสิ่งที่กล่าวมาแล้วนั้นมีราคาแพงมากๆหากมาใช้ทำปุ๋ยนั้นไม่คุ้มทุนกันเลยทีเดียวครับ วันนี้สมชายสุขมากชาแนลจึงอยากจะให้ข้อคิดดีๆเพื่อแนวคิดดีๆในการทำเกษตรที่ถูกต้อง สองสิ่งที่กล่าวมานั้นมีราคาแพงเป็นอย่างยิ่ง หากนำมาทำปุ๋ยแล้วไม่คุ้มค่าเลยทีเดียวครับ ดังนั้นถ้าหากจะให้พืช ผักหรือผลไม้เจริญงอกงามจะต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ลืมติดตามสาระดีๆเกษตรชาวสวนในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ